กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาสมองสุบอนสุขุสุคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับซ่องชะนีป่าพี่น้องเอ๋ย หลังจากมาจากบ้านบ่าวต่ายแวะมา
โอ้ยมันเละแห้งแรงเจ้านั่น
มาไม่ได้แข็งแข็ง เฮ็ดไทยเขา
แวะมาตลาดยามแลงพี่น้อง
ไปเบิ่งนะ สบายดีพี่น้อง แม่นบ่เชื่อนับเอาก็ได้
ป้าแมงแคงขายแน่ได้อันนี้นะ
ได้แต่65บ่แม่นแมงแคงแมงขับ
บ่เออแมงขับ <laughs> แมงขับพี่น้องเอ้ยเฮาเว้าผิด
ก็อย่าเพ้อหลาย 35 100โต 30ก็บ่ได้นะ
35,000 30ก็บ่ได้นะ
จะขายทำน้องโค้งนี่65ค่ะ
2 2 6 4 มีได้
มันนี่มันไข่กองอยู่ลูกมันไข่ มันนี่มันไข่
เออมันไข่
ไข่มันใหญ่ ยามนี่มันไข่เด้
อืม
แม่น
จีเอาแมงขับพี่น้องฮะ
ลูกต่อ
ป้า
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นเห็นแนวอยู่แนวกินพี่น้องตื่นเต้น อย่าลืมทักทายสบายดี พี่น้องเฮ็ดไข่ก็มีแต่ดอกงามๆ
170,000 160,000
หึ อิหยังก็
งาน300,000ปลาย 320,000
300,000 320,000
บริกินดอก
เกือบ1,000 บาท
1,000 บาทแล้ว
ป้า
12 ใบ
เจเพิ่นซื้อแมงขับพี่น้องเอ้ย แต่สองเอ้ยน้องเพิ่นเลาะไปเลาะมาจักเพิ่นสิเอาหยัง สุมเจ้าสิเอาหยัง
เอามาสองบ่
แมงขับเด้อแมงขับเด้อทงละ35,000
แต่แมงขับ
ซื้อมากินแบบได้ล่ะ
2 ทง 65ก็ได้
สีแดง
บ่ได้60มันลอยโต
ร้อยโตไปได้นะ
ร้อยโตอยู่บ่คอยมานับเบิ่งแล้วฮอดร้อยคนมาให้
แม่นบ่ลูก
ฮอดอันนี้นับโลดเดี๋ยวนี้
เจ้าเลยเด้อ
นับหน้าเลย
ป้าแมงขับพี่น้องเอ้ย
บ้านเฮามันบ่มี
แม่น
ฮอดบ่ได้ตัว
จ่ายไปให้แล้ว
พ่อหันแหละเขาขาย40ผู้ใด
โอ้ยจะขายแพงยังได้หานนักขายอยู่ไส
แมงขับพอแล้วบ่ 35กับ
ได้แล้ว
น่าจะซื้อเท่าไหร่นั่นน่ะ
หาคือกัน สองทงกับ 65
2 ถุง 65
30อาอยู่บ่ได้อยู่บ่ ก็เราก็30 เจ้า กินแพงแท้
ว่าท่านเราขาย30เองก็เอา
เออเนาะ
2 ทง 65เอาโลด
สองสองหกสิบเอ้ย65เนาะลืม
<laughs>
เอาเลยแม่
ของเดียว
ถุงเดียวนี่ จะเอาใส่กันกว่า
กินดิบ ก็เอาถุงเดียวกินดิบ
ปีกอะโอ้ยเน็บยิบเข่าก็ได้เจ้ากะงามอยู่
ได้บาลาคาแต่งาน กินอะไร
คือว่ากิน
เนาะ ปีกมันกะเน็บยิบเข่าก็งามนะเจ้าเอ้ย
นี่แต่ที่ข่าวคนปีมาเลยว่าจะ
<laughs>
อ้างว่าจะกินแมงสาบเฮ้ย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 
เอาแต่ปีกไหน
อุ้ย อุ้ยเขาตื่นเบิดพี่น้องเอ้ย
ท่านมุ้ยกับมุ้ย
อันนี้ แลนพี่น้องเอ้ย เม็ด
แลนจ้า
แลน
แลนแลน
พอข้าว่าแลน ได้เงินดอน
แต่เงินดอลลาร์จ้า
<coughs> ดอนจักสิซื้อหยังเฮ็ดเฮาก็มีเฮ้ย
เบิ่งในไม่ตู่นี่ดอนเลย
พอได้กินนั่นแหละ
เฮ็ดไข่นะมีแต่อันงามๆอันนี้เฮ็ดไข่ได้อันนี้ แม่นบ่ แม่นเฮ็ดไข่บ่กระต่ายบ่เบิดคู่นี้
เอาขึ้นได้หลายปานนั้น
ไม่ได้กระถางโอ้ยหลายขายไปแหละ8
เออ
โล 9 โลเหมือนกัน
โอ้จะไปซื้อเขาบ่
โอ้ ปลา
ประเทศไทย
เอี่ยนพี่น้อง เอี่ยนเต้า เป็นตลาดริมทางขายคู่มื้อบ่ เออตลาดริมทางเพิ่นสิขายแต่คู่มื้อ ขายคู่มื้อ
ยังมาเอายังหนุ่มมุยหนุ่มมุยเอาอยู่หรอบ่
เอาเป็นซองถุงบ่น่ะ
เฮ้ยเรารุดทง30เราแทงยาวนี่เฮ้ย ทง30
เอาสงครามทิพย์
เอา30
มาแม่น้องกิ๊กก็ได้ แม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ยคำบ่ได้อันถุง30ก็บ่เอา
ว้ายหาเงินหายากเฮ้ย
<laughs>
ยางพอแล้วโควิดกับโควิด
แม่นหาเงินมันหายากแม่น้อง เอามาเสียงเพลงพี่น้อง น้องยังรอตลาดยามแลงอยู่พี่น้องเอ้ย
บักบวบทางได้มีบักบวบ
อันนี้เรียกว่าไงนะ มากอัน มากระทัน
มากระทันบ้านเฮา
ชา <laughs> มายังก็ชา
อะไรน้ำกรดกันอะไร
เก็บกระซื้อเนาะ
จานจะได้ดวงกัน
เนาะ ปูเห็ดปลาเห็ดไอ้เผือก เราตลาดยามแลงพี่น้องเอ้ย ตลาดแคมหนทางใหญ่ ไปก็จะมาขาย
แต่แม่งขับ
ฮะ
ได้แต่แม่งขับ
ได้แต่แมงคาบ ป้าแต่พี่น้อง
มันเป็นโตยังไง
น้องนัด เอาไปใส่น้องน้องอันเนยเด้อเมื่อนี่เด้อน้องอันเนยเพิ่นบ่เคยเห็นจักเทื่อเพิ่นสิเฮ็ดได้ใด
แปลว่าบ้านเฮามันบ่มีนะพี่น้องเขาก็เลยซื้อเอาแต่ของแปลกๆแบบนี้ดิ
มันบ่มีบ้านเฮาน่ะ อันนี้น่ะมันสิมาจากทางเหนืออะไรพี่น้องเอ้ย
ให้พี่น้องมาค่ะ
ว้าพี่น้องมันสิมาจากทางเหนือได้แมงอันนี้นะ
เฮ้ยดีนะ
มันอยู่ต้นไม้
<laughs> แม่
เอาเราไปจะพูดภาษาอะไรดำโต
ได้ไหมครับ เดี๋ยวโทรมาให้ซื้อสิ้นแป้งมากินเนี่ยโอ้ยมาแล้ว
บ่ได้เข้าตลาด
ได้อยู่แล้วเนาะ
อันตัวน้อยนะเท่าไหร่ก่อน
ตัวน้อยนะ160,000เพราะว่าเขามันโตกับ150,000 คือสิได้อยู่
160,000
สารต่อนะพี่น้อง 300,000
มันห้อง 170,000
ผ่านต่อ
300,000 400,000 กีบ
เออ 170,000 ได้แต่นี่แหละ
เกือบ 1,000 บาท1,000 บาทใช่ปะ
ป้าดพี่น้อง
ก็ละทงละทงอันยกยุก ป้า แม่งขาดแต่แม่งขาด
ได้แต่ แมงขับอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
แต่แม่งขาดเอาแม่งขาดทีแรกมาคิดแรง
แม่น
จะได้เฮ็ดไข่แพงเลย
เฮ็ดไข่บ่
อะไรได้มันงาม
แนวงมอันไหนได้งมพะโตค่ะเด้
งามเนาะ
งามเนาะ แบบนี้สิมันอยู่ฮะว่ะ
เรียนหน่อยหาเฮ็ดงาม เรียนหน่อยหาเฮ็ดแล้วห้องเช้าคือตอนเช้า
อันนี้นะงัดอรรถละซะ
ต้องเจ้าสั่นกว่านี้เนาะใส่กระต่าย เฮ้ยย่างหมากเทียมโรงเรียนท่าดอกเก็บหนึ่งย่างเฮา
ใส่กระตาได้ แม่น <laughs> แม่น
โตต้องบ่ค่ะก็ยังบ่ซื้อมันเสียเงินนะสิ
แม่นอ้าว
เงินบ่มีเงินเอาในนี่ก็ว่าวันเงินบ่หลาย
เว้ากันนั่นคักแน่บัดว่านั่นนี่ก็ว่าบ่ หลังจากเข้าเลาะตลาดแล้วพี่น้องได้แมงขับแล้วเฮาก็
ได้แต่อย่างเดียวพี่น้องอย่างอื่นก็บ่ได้ซื้อเพราะมันแพงเงินก็บ่หลายเฮาก็เลยเอาอย่างเดียว
สิพากันเดินทางต่อ แม่น แม่น
เมื่อแบ่งอยู่กันอยู่แล้ว
เราจะเข้าไปนอกเงินปัด
เอาชู
อันนี้ตลาดแรกบ้านปลาไหลพี่น้อง
ริมทาง
ริมทางบ้านปลาไหลในเมืองหยัง
ทางไฟทอง
เสียทอง
เมืองไซภูทอง
เมืองเฮ้านี่แหละ
แขวงสะหวันนะเขตเนาะ แม่น
ไปมาพอกันอยู่เรื่อง
ปะ แขวงเดียวกับเฮา
หรือมาแบ่งกันกับแม่น้อง
มาแบ่ง ของอีกพี่น้อง <laughs>
แล้วก็ล่าเลย
มาพี่น้องนี่กำลังเดินทางเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยออกมาทางดำเพื่อจะได้ออกมาทางดำน่ะจากบ้านบ่าวต่ายมาเนี่ยใกล้เติบได้พี่น้องเพื่อจะได้มาฮอดทางดำเนี่ย เขาจะให้ทางดำนี่จะทอดบ้านบ่าวต่ายเด้
เอ้ยพฤหัส
จังเมื่อสบายเนาะ
พฤหัสเขาบอกลูก
บ้าต่อเฮือนซ่านเขาเจ้านะ
อันนี้คือพฤหัส
อันนี้มันแม่นเฮือนอย่ามาน้องนัด
พฤหัสหอประสาท
คนรวยก็รวยแท้รวยว่าคนถูกก็ถูกแท้ถูกว่าอันแหละคนเฮามันบ่เสมอกัน บุญบ่ซ้ำกันพี่น้อง นี่ โอ้อันนี้ทางเวทเขาบ้านเขาเจ้าเนาะ
แม่ก็ทำไม
อ๋ออันแค่มองหนทางนี่แม่นอยู่บ่บ้านเขาเจ้า
ที่แม่บ้าน
อ๋อ เนาะ อันนี้เขาก็ กำลังขี่รถเมื่อพี่น้อง <coughs> บรรยากาศตอนขี่รถเมื่อยามแลงพี่น้องมาแวะตลาด แล้วก็สิเมื่อเฮือน ได้แมงคับพี่น้องเมื่อต้อนเฒ่าพ่อเฒ่าแม่แล้วก็หลานน้อยเนาะ น้องนัดเป็นคนซื้อพี่น้องเอ้ย เอาเมื่อต้อนน้องกันเลยพี่น้อง คุณผักคุณเจ้าคุณคอง วัดเพิ่นจะอยู่ใกล้อันหนทาง นี่แหละพี่น้อง ที่ว่าบ่อนเฮาตำงัวอยู่ไสก็เฮ้ยไปอีกหน่อยหนึ่งเนาะ วิวข้างหนทางพี่น้องเอ้ย ถ้าข้างทางนี่ก็สิมีแต่ดงแต่ป่าพี่น้องมันโหกลาย ไปนี่พี่น้องอันนี้ก็สิทางแหว่พระธาตุโพนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ทางแหว่พระธาตุโพนทางแหว่พระธาตุโพนสิทางนี้พี่น้องนี่ เฮาก็เลยอันบ่อนพระธาตุโพนมาอีกใกล้เติบจากสิฮอดบ้าน อันนี้นะทางแหวกค่ะบ้านน้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ยบ้านแม่แก้มบุ๋ม แล้วก็เลยมาจอดกันตรงนี้ก่อน อันนี้บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกันอันนี้นะ
ปันเครื่องปันโคมค่ะ
ปันเครื่องปันของ ได้ของฝากมาจากบ้านบ่าวใต้อะไรพี่น้อง ก็เลยมาปันกันอยู่บ่อนนี้
อ้อมาคอยมาบอกเอาเอาอยู่ประกอบเนี่ย
พูนแต่เพิ่นสิปันเอาหยังแน่
บ่มาบอกเอาเลยในทงนี่คือหากัน หอยไว้นะเราบ่เอาไม่ได้เข้าไปว่าคนนี้ถึงเมื่อละจะเข้าเพื่อน
ถ้าเอามาใส่นี่ก่อนก็ได้
เจ้ายิบอะไรไหมผมมีใครอยากยิบอีก
บ่ได้เฮ็ดแล้วมันขึ้นกลายมา
ฮะ
แล้ว
นี่มึงเคยอยากยิบเธอผู้อยากได้นะบ่ยอมยิบ
เออ <laughs> หยิบเอาหยังเนาะ
มึงเห็นยังนะ ไปกิน
แต่ซาบ่ไปเบิ่งบ่เฮ็ดไข่นะ
ไปกับปันของกับแป๊บหนึ่งเอา
ปัน อ๋อ
เฮ้ยไปยืนเบิ่ง
ฮะ
คือเก่าเด้อ
ให้สับล่ะ
ป้าเขาเจ้ายืนเบิ่งให้สับลาบอยู่พี่น้องเอ้ย ยืนเบิ่งรอคิว จะคายแห้ง ดูว่าอะไร สิไปเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย จึงได้เฮ็ดไข่มาป่น บ้านเฮามีแต่เฮ็ดสมปีเฮ็ดไข่มันอยากหายากป้าน้องนัดกินดิบเลยพี่น้องเอ้ย
กินดิบก็จะเป็นยังมันบ่มีเลือด
ใส่
แนวเคยกินดิบนะ
พี่น้องบ่แม่นธรรมดาสายโหดพร้อมแหมกินดิบ <laughs> พี่น้องเฮากำลังสิไปเบิ่งเฮ็ดไข่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดไข่ อันนี้รถเขาเจ้ามาจอดนะคือเขาเจ้าสิซื้อพี่น้องอันนี้เฮาก็สิมาเลาะเบิ่งเฮ็ดไข่คือกัน
พากันมาเลยทางไหน
มาแต่แก่งกอก
นี่ใช่นี่5,000พอได้ กีบก็ให้
โอ้ย
บ้าน
เอา 5,000ก็เอาสิเอาจานเดียวนี่บ่เอาบ่จานละหาจะให้
เอา เอาให้ข่อยว่านี่นะไอ้ไก่โคนข่อย
ไม่ได้มาในเช้าหรือไม่ได้ขายไม่ได้ขาย ซอยเขาได้ซื้อขนมนะนี่ต้อง5,000ซอย
มันอยากอันนั้นเนาะ มันอยากอันนั้น
โอ้ยซื้อซอยละลายนะกว่า
นี่8,000นี่ซอย
ลด 5,000 กีบพี่น้อง พี่น้อง เมื่อนี้เฮาก็สิขอลาคลิป เฮาสิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อ
น้องกิ๊กมาเบิ่งให้แน่
อันนี้ทางเข้าบ้านแม่น้องกิ๊กพี่น้องวาซิล่าและแม่น้องกิ๊กก็ให้เบิ่งทางเข้าบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ลาง่ายแล้วเฮาก็สิขอลาคลิปเด้อพี่น้องเด้อ สิได้แยกกันบ่อนนี่แหละพี่น้องแม่น้องกิ๊กก็สิเข้าเมื่อเฮือนเพิ่นเฮาก็สิเมื่อเฮือนเฮาเนาะพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี
มาแต่ปานใหม่ สิจบก็ยังบ่จบ
สิจบก็ยังบ่จบพี่น้องยังอยากแยกทางอยู่
ไปกระโดดไปกระโดดโชคดีโชค
โดย เมื่อละพี่น้องลังก้างลังก้าง เมื่อผู้เดียว เฮากับไป แยกทางกัน
ฮอดพี่น้อง
สิจบก็ยังบ่ได้จบพี่น้องบ้านนี้จบอีหลีบ้าน
เมื่อเฮือนยังบ่ได้ฮอดพี่น้องก็ยังมาส่งเจ้
แม่นเมื่อส่งเจ๊อีกก็ซะ